คุณชวนหลีกภัยนะคะ ก็ออกมาระบุเน้นย้ำความพร้อมแล้วค่ะว่า ตอนนี้เนี่ยเตรียมความพร้อมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะเปิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ 16-19 กุมภาพันธ์สัปดาห์หน้านะคะ แต่ก็คาดการณ์ว่าไม่น่าจะเกินตีหนึ่งหรอกค่ะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของทางคุณชวนนะคะ เขาบอกว่าหารือแบ่งกรอบระยะเวลาเอาไว้แล้ว อย่างที่บอกไปเปิด 16 กุมภาพันธ์ 9 โมงเช้าถึงตีหนึ่งของวันถัดไป กรอบอภิปรายของทางฝ่ายค้านเนี่ยได้ไป 42 ชั่วโมง จากเดิมที่เคยขอไว้ 45 ชั่วโมง ทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ยไม่ได้กำหนดระยะเวลานะคะ แต่ว่าถ้าอภิปรายไม่ครบ 42 ชั่วโมงเนี่ยก็จะต้องขยายระยะเวลาการอภิปรายออกไป ส่วนจะลงมติได้ในวันเสาร์ที่ 20 กุมภาพันธ์หรือเปล่า คุณชวนบอกอย่างนี้ค่ะว่า ทางคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยได้หารือกับทุกฝ่ายถึงกรอบระยะเวลาการอภิปรายเอาไว้แล้ว ก็คาดว่าจะเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็เป็นที่พอใจของทุกฝ่าย ลองไปฟังเสียงประธานสภาผู้แทนราษฎรพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
สภาก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้ว ก็รู้มาล่วงหน้าหลายวันแล้ว <coughs> เพียงแต่ว่ายังไม่จบว่า ภายในกี่วัน เพราะนั้นข้อสรุปการ หารือครั้งสุดท้ายที่กรรมการประสานงานสองฝ่ายก็ จบเวลานะครับ ว่าเวลา ของฝ่ายค้านเนี่ย 42 ชั่วโมง ส่วนรัฐบาลนั้นไม่ กำหนด เพราะฉะนั้นก็จบ 48 42 ชั่วโมงฝ่ายค้าน แล้ว ฝ่ายรัฐบาลก็มีสิทธิ์ที่จะตอบได้ไม่กำหนดเวลา เพราะฉะนั้น สมมุติว่าจบภายใน 4 วัน ก็จบไม่จบใน 4 วันก็ขยายไป